ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่มกับ 35 นาทีนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่เปอร์เซ็นต์นักลงทุนนะครับ rate ราคาล่าสุด fixed odds ล่าสุดนะครับ ก็เราไปเริ่มกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ ราโยบาเยกาโนนะครับ ก็เล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อโอซาซูน่าครึ่งลูกวัดใจนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ราโย 54 อยู่โอซาซูน่า 46 นะครับ ก็ถ้ามองกันที่ การไหลของราคาคู่นี้เปิดที่หน้าปอแล้วไหลไปเป็นครึ่งลูกนะครับ จากปอบวก 10 1.83 ไปเป็นครึ่งลูกน้ำแดงน้ำล้นที่ 2.10 นะครับ ก็ถ้ามองเนี่ยนะโอซาซูน่ามาเป็นรองชัดเจนนะครับ โอซาซูน่ามาเป็นรองชัดเจน คู่เนี้ย ถ้าเล่น 2 โอกาสอะโอกาสที่ราโยบาเยกาโนจะ แพ้เนี่ยผมตัดทิ้งนะครับ ผมคิดว่า ไม่เสมอก็ชนะ แต่ดูจาก rate ราคาเนี่ยนะครับ ดูจาก rate ราคาเนี่ย ถ้าต้องเลือกอะก็ยังต้องเลือกราโยนะครับ แต่เลือกไปที่ราคาปอน้ำน้อยนะครับนะ ในหน้าบอร์ดอะปอน้ำน้อย ถ้าเป็นราคาโต๊ะพับเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่ายังเป็นราคาหน้าปอบวก10อยู่นะ ยังน่าอยู่ราโยนะครับ ข้ามไปที่เกาโชซิลาอิตาลีมี 2 คู่นะครับ คู่ 5 ทุ่มครึ่งนะรู้สึกว่าจะเป็นปาม่ากับอูดินะครับ แล้วคู่ลาซิโอกับเวโรนาจะไปเตะตี 1:45นะครับ ถ้าดูคู่ปาม่ากับอูดิเนี่ย ฟอร์มอูดิเนี่ยค่อนข้างแรงครับฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็บุกมาเยือนน้องใหม่ที่ฟอร์มไม่ดีครับปาม่าแต่วันนี้ เขายกให้ปาม่าล่าสุดเป็นต่อที่หน้าปอปานะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยสูสี 50-50 กันเลยนะครับ การไหลของราคานะครับ ที่บอร์ดมาตรฐานเนี่ยปาม่าต้องถือว่าไหลแรงนะเพราะว่า มันเปิดมาแค่ราคาหน้าเสมอขาวแล้วก็น้ำสูงถึง 1.87 เนี่ย แต่ตอนนี้ปาม่าเนี่ยมาต่อที่หน้าปอไม่ใช่ปอลบ5ด้วยนะเป็นปอลบ10ด้วยนะ เป็นปอลบ10ด้วยนะแล้วก็ ถ้าถามถึงราคา fixed odds อะ fixed odds ของปาม่าเนี่ยนะครับ อาจจะดูไม่สวยนะครับ fixed odds ของปาม่าเนี่ยอาจจะดูไม่สวย แต่ผมก็ยังมองว่าถ้ามันไหลมาขนาดนี้แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ปาม่าจะคว้าชัยมีโอกาสมากกว่าที่จะเป็นอูดิคว้าชัยอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยปาม่าวันนี้ผมยังมองว่ามีแต่หน้าเสมอกับหน้าชนะนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหน้าบอร์ดหน้าปอได้6กว่าอะไรอย่างเงี้ยหน้าเสมอได้6กว่าเนี่ยก็ยังน่ากดปาม่าครับ หรือถ้าเป็นโต๊ะพับปอลบ5ปอลบ10ถ้าต้องเลือกคู่นี้จริงๆผมก็ยังชอบปาม่านะครับนะ อีกคู่หนึ่งตี 1:45นะครับลาซิโอกับเวโรนานะครับ ตอนนี้ลาซิโอต่ออยู่ที่1ลูกนะครับต่ออยู่ที่1ลูกเปอร์เซ็นต์ลาซิโอ70เวโรนา30นะครับ ก็ถามถึง fixed odds และ handicap สวยเลยลาซิโอสวยตั้งแต่ออกสตาร์ทครึ่งควบลูกไหลไปที่1ลูกนะครับแล้วก็ fixed odds ซึ่ง มาตามทรงมาตามตำราเลยนะครับของลาซิโอนะ คู่นี้ผมชอบลาซิโอนะครับผมชอบลาซิโอนะครับ ไปที่เซกุนดาสเปนนะครับเซกุนดาสเปนอัลเมเรียเปิดบ้านเป็นต่อคาสเตลอนครึ่งลูกนะครับ ครึ่งยืนพื้นเลย จากครึ่ง-5มิลเนี่ยตอนนี้ลงมาเหลือครึ่ง-10นะครับเหลือครึ่ง-10ถามว่า fixed odds ของอัลเมเรียสวยไหมณปัจจุบันสวย ตอนออกสตาร์ทอาจจะดูแกว่งๆนะครับ แต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยของอัลเมเรียสวยนะครับ ผมว่า เหมือนเดิมวันนี้เจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสเสมอกับชนะอย่างเดียวเลยโอกาสแพ้เนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยยังไม่มีเลยนะไม่ว่าจะเป็นลาโยปาม่าลาซิโอแล้วก็อาเมเรียเนี่ยนะ คู่นี้เปอร์เซ็นต์อยู่อาเมเรียตอนนี้68อยู่คาสเตลอน32นะครับ ก็ยังชอบอัลเมเรียนะครับก็ยังชอบอัลเมเรีย ฝรั่งเศสลีกเดอร์นะครับเกอร์นอบเจอกับก้องนะครับราคาเสมอนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เกอร์นอบ61อยู่ก้อง39นะครับ ก้อง เหมือนราคามันดีขึ้นแต่ว่ามันไม่กล้าข้ามไปไม่กล้าข้ามไปหน้าปอนะครับไม่กล้าข้ามไปหน้าปอแล้วกระแสเนี่ยไหลลอง เกอร์นอบนะครับไหลลองเกอร์นอบด้วยนะครับ กระแสมาแบบนี้ผมมองว่า อาจจะเป็นคู่แรกที่เจ้าบ้าน จะไม่ชนะนะครับมีโอกาส แพ้ <laughs> ไม่รู้นะมันไหลสวนกระแสแบบนี้ผมมองว่าเกอร์นอบน่ากลัวนะครับน่ากลัวแล้วมันเป็น ลีกเดอร์ด้วยนะครับลีกเดอร์ด้วยนะครับ คู่นี้ชอบทีมเยือนกองนะ ปิดท้ายที่สวีเดนออสเวคานนะครับฮามาบี้เล่นในบ้านเป็นต่อโนโกปิ้ง1ลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ฮามาบี้76อยู่โนโกปิ้ง24นะครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงเลยฮามาบี้เนี่ยเปิดออกมาที่ครึ่งควบลูกขาว85มาตอนนี้ไม่ใช่ลูก-5แล้วมันเป็นลูก-10แล้วนะครับมันเป็นลูก-10แล้วแล้วก็ ถ้าถามเรื่อง fixed odds นะครับ โอ้โห fixed odds สวยเลย <laughs> คู่นี้เป็นอีกคู่ที่ fix odds สวยนะครับ เชื่อว่าวันนี้กับราคา 1 ลูกอ่ะ ผมว่าฮามาบี้ทำได้ 3 แต้มเนี่ยผมว่าฮามาบี้ทำได้ แต่จะขาดหรือไม่นั้น ก็ต้องไปรอในเกมละ แต่ว่ามองว่าวันนี้ ฮามาบี้ได้เปรียบเต็มๆนะครับ ได้เปรียบเต็มๆ น่าจะคว้า 3 แต้มในบ้านได้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเรทราคาล่าสุดนะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุด fix odds ล่าสุดนะครับ ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ก็ฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ แล้วแต่เลยครับ แล้วก็ มีสิ่งอื่นสิ่งใดให้ดูเยอะแยะในช่องนะครับ ไม่เฉพาะเรื่องบอลนะ เรื่องจิปาถะอะไรก็มีนะครับ ก็คลิกๆเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเครียดๆก็เชื่อว่า อยากเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ดูแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยสบายใจนะครับ อ่ะประมาณนี้ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนการสนับสนุนช่องสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDEDNAMOO นะครับ TDEDNAMOO นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ